สวัสดีครับ กับผมตัวแทนจากทีมหรองแหร็งจากโรงเรียนห้วยยอดจังหวัดตรังจะมาประกวดเต้นฟอนครับถ้าชนะได้ไปเกาหลีนะครับช่วยกดโหวตกดไลค์ผมเยอะๆนะครับ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างใน อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนยิ่งบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างใน อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนยิ่งบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three
ขอเสียงปรบมือ